ผมณัฐวุฒิ บัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ผมเป็นหนึ่งในพี่น้องประชาชนที่มีจำนวนนับมากกว่า 135,247 คน ที่ได้ร่วมลงชื่อในร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ของนายพริษฐ์ วัชรสินธุและคณะ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน และช่างบังเอิญเสียจริงครับว่าในวันพรุ่งนี้ ในวันที่ 17 พฤศจิกายนจะเป็นวันครบ 1 ปี ที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ที่อาจารย์จรอึ้งภากรและคณะ ได้นำเสนอในสภาแห่งนี้ถูกปัดตกไปเมื่อ 1 ปีเต็มที่ผ่านมา ในท่ามกลางการล้อมปราบผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องสิทธิ์ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหน้ารัฐสภาอย่างรุนแรงจนมีผู้บาดเจ็บถึง 55 คน มีผู้ที่ถูกยิงถึง 6 คน ซึ่งแน่นอนครับจนบัดนี้พวกเขายังไม่ได้รับความยุติธรรมแต่ประการใด ที่ผมเรียกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนได้ช่วยกันเข้าชื่อยืนยันหนักแน่นตามหลักการของอำนาจอธิปไตย ในระบอบประชาธิปไตย ที่มีประชาชนตัวตนคนจริงๆมิใช่ชาติอย่างที่พวกท่านกล่าวอ้างกัน ประชาชนที่พวกท่านพูดกันอยู่เสมอว่า เป็นผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ตกลงมาจากฟากฟ้าแต่ประการใด นี่คืออำนาจของประชาชนที่ถูกพรากออกไปตั้งแต่การรัฐประหารทุกครั้งครับ กลายเป็นสถิติโลกที่น่าอับอาย และแน่นอนผมเชื่อว่าไม่มีใครในโลกนี้สรรเสริญเยินยอกับการรัฐประหาร วงเล็บว่าดังเช่นที่ผมได้ยินเมื่อสักครู่นี้ นับเฉพาะในรุ่นของผมครับ นับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายนปี 49 และที่เลวร้ายที่สุดก็คือการรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคมปี 257 อันเป็นที่มาของรัฐธรรมนูญ 60 ที่พวกเขายังสืบทอดและไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับพวกเขาพยายามที่จะทำให้อำนาจตัวนี้ อยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ท่านไม่อาจฝืนธรรมชาติของสรรพสิ่งและกาลเวลาได้ รัฐธรรมนูญที่ดีไม่เคยปฏิวัติใครครับ แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้มาโดยตลอดชีวิต มีแต่ทหารเท่านั้นที่ปฏิวัติแย่งอำนาจจากประชาชน รัฐธรรมนูญปี 60 ได้ล้มล้างหลักการถ่วงดุลอำนาจครับและหลัก Supremacy of Parliament ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่สุดในรัฐธรรมนูญในนานาอารยประเทศ รัฐธรรมนูญปี 60 ได้สร้างดุลยภาพใหม่ที่เป็นลักษณะการรุมกินโต๊ะ ด้วยข้ออ้างที่ท่านบอกว่าท่านรังเกียจ นักการเมือง แต่ท่านอย่าลืมนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นแบบแบ่งเขต ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นแบบบัญชีรายชื่อ และแม้กระทั่งวุฒิสภาท่านคือนักการเมือง รัฐธรรมนูญปี 60 ได้ระบุผ่านศาล วุฒิสภาศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระและกองทัพ ทำให้สภาแห่งนี้เหลือเป็นเพียงแค่ตายางรองรับความชอบธรรมให้กับผู้มีอำนาจ กดและกลบฝ่ายค้านซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนจนไม่อาจทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลได้ รัฐธรรมนูญปี 60 จึงไม่ต่างอะไรครับกับร่างทรง ที่กำลังสิงสถิตและกลืนกินเจ้าของร่างที่เป็นประชาชนมีเลือดมีเนื้อมีตัวตนให้กลายเป็นผู้รอคอยการสงเคราะห์เป็นผู้รอคอยที่ระบอบนี้โยนเศษเนื้อเพียงให้ประทังชีวิต ทั้งที่เขาเป็นเจ้าของเงินภาษีเป็นเจ้าของประเทศแห่งนี้รัฐธรรมนูญที่ปฏิวัติยึดอำนาจประชาชนแบบนี้จึงจำเป็นต้องแก้ไขครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเราไม่มืดบอดตาบัวเสียตนเกินไป เราย่อมได้ยินเสียงโกรธแค้นที่วันนี้ดังระงมอยู่ทั่วแผ่นดินนี้ เราต้องได้ยิน Do you hear the people sing ที่บอกว่าท่านได้ยินเสียงนั้นไหม สิ่งที่พวกผมต้องการจะล้มโละเลิกล้างและผมเชื่อว่าก็อยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนก็คือการล้มโละเลิกล้าง เหลือบไรที่เกาะกินแผ่นดินแห่งนี้ ท่านประธานครับในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติเราเป็นผู้เขียนกฎหมายหรือที่เรียกว่า law maker กฎหมายเกิดขึ้นได้3ทางครับด้านหนึ่งนั้นมาจากคณะรัฐบาล อีกด้านหนึ่งมาจากการเข้าชื่อเสนอของสส อีกด้านหนึ่งมาจากการเข้าชื่อเสนอของประชาชน แต่เมื่อย้อนกลับไปดู2ปีที่ผ่านมาครับ มีกฎหมายที่สสและพี่น้องประชาชนเข้าชื่อที่ถูกนายกรัฐมนตรีปัดตกไปทั้งสิ้น26ฉบับด้วยข้ออ้างที่เกี่ยวข้องกับการเงิน แต่ท่านอย่าลืมครับใครล่ะครับที่เป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่เอาเงินไปมากที่สุดในประเทศแห่งนี้26ฉบับนะครับกรณีของสสก็เช่นพรบคุ้มครองแรงงานซึ่งเกี่ยวข้องกับเงินของเอกชนไม่ได้มีข้อความใดๆที่เกี่ยวข้องกับเงินของภาครัฐ กฎหมายที่บำนาญแห่งชาติซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราผลักดัน กฎหมายเรื่องของการยกเลิก การเกณฑ์ทหารในพรบรับราชการทหาร ส่วนกฎหมายของพี่น้องประชาชนครับมีตั้งแต่กรณีของพรบบำนาญแห่งชาติพรบอากาศสะอาด มันไม่มีเหตุผลอะไรครับที่นายกรัฐมนตรีจะรับบทเอ็นโกโรกองเต้ที่ท่านคอยเตะตัดขาการพิจารณากฎหมายของตัวแทนประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้วางหลักดังกล่าวในมาตรา 127 ให้ใบแดงกระบวนการเตะตัดขาดังกล่าวทิ้งให้ตัวแทนประชาชนอย่างพวกเราครับเป็นคนดูว่าอะไรควรไม่ควรมีกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลอีกชั้นหนึ่ง เช่นเดียวกับการเพิ่มอำนาจในกระบวนการตรวจสอบ ฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการผ่านระบบสภาเดี่ยวครับ สภาเดี่ยวที่ถูกระบุในร่างรัฐธรรมนูญที่มีการเสนอโดยภาคประชาชนนั้น มิใช่ลักษณะของเสียงข้างมากลากไปครับ ผมยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันเรามีคณะกรรมาธิการสามัญอยู่ทั้งสิ้น 35 คณะ เป็นกลไกที่เชื่อมปัญหาของพี่น้องประชาชนตรวจสอบถ่วงดุลการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐราชการและรัฐบาล แน่นอนครับผมไม่อาจปฏิเสธได้ว่าตำแหน่งประธานกรรมาธิการต่างๆนั้นย่อมเป็นไปตามสัดส่วนของพรรคการเมือง แต่กลายเป็นว่ารัฐบาลเลือกที่จะใช้อำนาจ ให้อีกฝ่ายยินยอม หรือถ้าพูดกันตรงไปตรงมานะครับก็คือถูกบีบให้จำจอมในคณะที่รัฐบาลเห็นว่า อาจจะมีผลต่อการตรวจสอบรัฐบาล ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้มีการระบุอย่างน้อยที่สุดกรณีของกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณกรรมาธิการการยุติธรรมกฎหมายกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกรรมาธิการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนประธานกรรมาธิการควรเป็นสสที่มาจากฝ่ายค้านให้เขาทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง ผมอยากจะใช้หลักการง่ายๆแบบ SWOT analysis เนี่ยครับ ที่กำลังจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อท้าทายว่าถ้ารัฐบาลท่านมีความเป็นใจรักในประชาธิปไตย ผมเชื่อมั่นว่าท่านคงอยากให้เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งนี้ถูกเขียนอยู่ในมาตรา 119 ของร่างรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนเสนอมา เมื่อมาถึงขั้นนี้ครับ ดุลอำนาจที่เราจำเป็นต้องพูดถึงก็คือทหารกับการเมืองครับ เด็กๆรุ่นนี้อาจจะยังร้องเพลงหนูอยากเป็นทหารป้องกันอริราชศัตรู หนูอยากเป็นคุณครูให้ความรู้แก่เด็กทั่วไป แต่อนาคตจะเป็นอะไรครับ ต้องมีพื้นที่ให้พวกเขาฝัน ต้องมีพื้นที่ที่รัฐเปิดให้เขาเดินทางไปสู่ความปรารถนาที่เขาต้องการจะเป็น ต้องมีพื้นที่ที่รัฐยอมรับความแตกต่างหลากหลายที่ทำให้พวกเขาไม่อยากย้ายไปอยู่ในประเทศอื่นมากกว่าการที่บอกว่าเป็นทหารได้อะไรมากกว่าที่คิด ท่านประธานครับในมือของผมคือรายงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ 63/64 เรื่องสิทธิและเสรีภาพในชีวิตร่างกายกรณีกล่าวอ้างว่าทหารทำร้าย ร่างกายผู้ต้องสงสัยจนบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในระหว่างการควบคุมตัว นี่เป็นตัวละครเพียงตัวละครเดียวครับ ทหารท่านนี้กระทำในนามของเจ้าหน้าที่ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดใช้บัตรปปส.ซ้อมประชาชนจนเสียชีวิต ที่น่าตลกครับการกระทำความผิดของทหารคนนี้ได้รับโทษแต่เพียงตามพรบวินัยทหารปี 2476 และนำไปสู่การลงโทษและเยียวยาอันน้อยนิดเมื่อเทียบกับชีวิตที่เสียไป พวกเราในที่นี้ผมมั่นใจว่าท่านไม่เคยมีใครที่นอนหลับในคืนที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงที่โคราช ซึ่งเกี่ยวพันอย่างแยกไม่ออกกับทหารและสวัสดิการที่อยู่ในค่ายทหาร พวกเราคงยังไม่ลืมความตื่นตระหนกที่เกิดจากคลัสเตอร์โควิด -19 ของสนามมวยลุมพินี อันเป็นแหล่งรายได้ของกองทัพ พวกเราคงยังไม่ลืมการเปรียบเทียบราคายุทธภัณฑ์ไปจนถึงเป้สนามชุดและกางเกงในทหาร พวกเราคงยังไม่ลืมบทบาทของกองทัพในเหตุการณ์พฤษภาปี 35 พฤษภาปี 53 และแน่นอนครับ 27 พฤษภาปี 57 ที่ศัตรูของทหารที่ควรจะเป็นผู้รุกรานแผ่นดินกลับกลายเป็นหันปากกระบอกปืนสู่พี่น้องประชาชน ถึงเวลาแล้วครับที่เราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพกันทั้งระบบ ทั้งการรับราชการทหารการเกณฑ์ทหารการจัดซื้อจัดจ้างต่างๆนี่คือสิ่งที่ร่างรัฐธรรมนูญพยายามจะบอกว่าเรามีทางเลือกในการให้มีคณะกรรมการ ตรวจสอบกองทัพขึ้นมาเป็นอีกคณะหนึ่งครับ นี่คือทางเลือกที่ถูกระบุในมาตรา 121 ที่เรียกว่าผู้ตรวจการกองทัพจำนวน 10 คน ที่มาจากสสฝ่ายรัฐบาล 5 คนสสฝ่ายค้าน 5 คน ทำหน้าที่ที่ไม่ทับซ้อนกับกรรมาธิการกิจการทหาร ทำหน้าที่ให้หลักการที่เรียกว่ารัฐบาลพลเรือนมีอำนาจเหนือกองทัพเกิดขึ้นจริง อีกทั้งผู้ตรวจการกองทัพยังมีบทบาทที่จะทำให้พี่น้องทหารในวันนี้ยืดอกได้อย่างสง่างามในวิชาชีพทหารทำหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ ไม่มีตรงใดครับที่จะนำไปสู่การเสียเอกราชของประเทศนี้แต่ประการใด ผมอยากจะใช้เวลาต้องขอประทานโทษท่านประธานใน1 นาทีสุดท้ายครับ ท่านประธานครับ กงล้อแห่งประวัติศาสตร์และกาลเวลาเดินหน้าอยู่เสมอครับ ในวันที่รัฐธรรมนูญควรเป็นกฎหมายสูงสุดแต่กลับถูกไม่ยอมรับ และกลายเป็นเครื่องมือประหัตประหารฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามระบอบที่เรียกว่าระบอบประยุทธ์ สภาของเราแห่งนี้ได้รับโอกาสอันสำคัญจากพี่น้องประชาชน ถึง 35,247 คน และผมเชื่อมั่นว่ามีอีกมากมายที่รอติดตามและรุ้น ให้เราได้รับโอกาสในการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้และแก้ไขสิ่งที่ได้กระทำผิดพลาดมา ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ กลับบ้านไปคืนนี้ท่านลองส่องกระจก ท่านดูแววตาของตัวเองครับ หากท่านไม่เห็นเพียงแต่เงาทมิฬที่กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ครอบงำท่าน ซึ่งทุกท่านก็รู้ว่าเขาคือใคร แต่จงเห็นแววตาของท่านเองครับแววตาที่เห็นว่าประเทศชาติต้องมีประชาชน ท่านอย่าหลบสายตาจากแววตาของท่าน และเรียกคืนอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญที่ถูกพรากไปให้กลับคืนสู่ประชาชนให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์เสียที ผม พรรคก้าวไกล และพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดจึงมีฉันทามติเป็นเอกฉันท์ครับเดินเคียงข้างและรับหลักการของร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนฉบับนี้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ